อย่าทำอะไรเยอะดินั่งกัน
ว่า
อันนี้ตามเป็นการเป็นงานเลย
กับ ว่า
เหล็กต้นจี้เพื่อนนั้นโปจี้เพื่อว่าเมย์ไปจี้โป
อีว่าจีบก็ไม่ได้บอกคุยกันเป็นเพื่อนมันไม่ถึงกับเป็นการจีบ
ผ่านนึ
เออไม่ได้จีบ
ยังมาเล่นหน้าเก๋ๆ <laughs> ไม่จี้มือตั้งลงไกลจี้
ไม่ได้จีบใกล้กัน
เอาเป็นเพื่อนกันก่อนเนอะ
เป็นเพื่อนกันนี่
ตึงเมียได้ตีมันจะปากแต่ไว้ตีต้อง
คือพอมกันเป็นคนเรียบร้อยแต่ความคิดเราทำไมโรงเรียนน่ะ
ตึง
ถึงเข้าใจว่าเรียบร้อยตาโลดไง
ตึงกันแล้ว
ถึงก็เพราะว่าคือต่างคนต่างปลอดไม่มีอะไรก็โอเคแบบ
ปลอดนี่เคยได้โชว์เด้อ
มันเลยอ่ะ
อ๋อปลอด <laughs> ตึงทีนี้
เออ
ตึงแบบนี้
ก็ไม่ก็ตกลงวงใจก็ คือบางทีมันคือมันมีอะไรมากระทบไปวุ่นวายหัวใจถึงเราอยาก แยกออกมาจากครอบครัวก็เลยตัดสินใจแต่งงานแบบนั้นนะ
แล้วมาเลยไปจี้มันตอนน้อยนี่
ไม่ได้จีบเลยนี่แต่เล่นกัน
อันนู้
เออ
ไม่มีตรงแรกตาปิ้งปิ้งเลยก่อนเนาะ
ไม่ได้ปิ้งเลย
มันอะไรแต่มันทำไมจะปากที่ต้องแต่งกับคนนี้เลยวะ
ก็คือคำว่าเป็นเปือนเปือนบางทีอาจจะรู้ใจเล็กน้อยแต่ไม่ถึงกับรักกันนะ
เอาไม่รักกันที่เลย
ไม่ได้รักไม่ปิ้งไม่ตั้นได้คือเรารู้ว่าคือเรารู้ได้ความเข้าใจบอกว่าคิดว่าปะนะ
อันนู้ นี่ก็น่าไม่ปิ้งกับลูกร่ามเลย
มันแต่ถ้าว่าถ้ามีกำลังกันคือเอาเลย คือในใจอันตั้งไว้ที่แต่ว่ามันเหนื่อยเด้งลูกเข้าใจไหมตัวแม่ทำงานแม่คนทำงานไง
เด็ก อันนู้
ค่ะ
ถึงไหมแล้วตกลงไม่ได้ไก่จีบเคย
ไม่จีบใคร ถ้าว่าพอจีบแล้วพอไปเที่ยวที่บ้าน
อะไรกะจีไปปะนั้น
เอาแล้วพอเราไม่คือไรโล
ก็ไปเวียนบ้านก่อนนะพอไปเวียนบ้านก่อนนะ
มัน
อ๋อตึงเริ่มจะไปเวียนบ้านตึงตำปลือที่ว่าเราได้ตามก็ไปเลย
อ๋ออันตัดสินใจแล้วแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวว่า
ก็จีบกันเปลือแค่จดหมายกันเด็ก
มาไม่
เขาบอกกับเปือนมา
ที่เลกันแต่ว่าตาเล่งที่ไม่ใช่โพมกันนะที่เป็นเกวนนะ เราจัดการกลองกัน
ไอ้ได้จัดการกล้อง
จดไม้
อ๋อ จัดเปลือกล้ามกล้องเลยเวลาจัด
ใช้โลอินกันไปเลย
<laughs> พวกกันลูกนี้เลย
แต่ แต่ดูเอา
อันกรณีบ้านอยู่คนตากล้องกัน
กักไม่จ่ายเปือนมันเดินบนนั้นแหละเกวนนั่นเกวน
อ๋อ
เดินนั้นไปเนี่ยจึงเมียนอยู่บนเลื่อนแล้ว
อ๋อเคยทำกัน
เคยค่ะพนันเคยใช่
อ่า โอ้โหนั่นแหละนู่นนะ
โลอินมัน เล็กน้อยไม่เคยมากที่แต่การนี้ได้โลอินไปเนี่ย
<laughs> ถึง ถึง
จึงการนี้พอว่าพอก็เดินป้าก็ถัดไปแบบนี้แล้วก็เราจ้องให้รับอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
อะไร เออ
เออถึงกับหมานพอทีเล็กถ้าว่าเราไม่ถัดพนันลูกก็ใช่ไหม
อ่า
พอว่าปั้นไหนหน้าคือปั้นแม่จัก
อ๋อ
คือแม่จักต้องรู้เรื่องเม็ดโกนทุกที่แต่เล็กถ้าไม่แต่เล็ก
อ่า อ่า
มันไม่ได้อยู่เลย
อื
นั่นแหละ
ม
จึงจะได้ขัดกันไปนั่นเลย
เออ <laughs> ก็ตามเราสวัสดีค่ะไปเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ